มาครับผมตานี้ มาผมรับภาระหนักหน่อยนะเกมนี้ <laughs> เอาอาญามาต้องขึ้นกูต้องไม่ขึ้นกูนะ ผมว่าผมได้มีพิมพ์อ่ะ บอกว่ามาขึ้นกู อะไรเงี้ย น่าจะรู้ความอยู่มั้งอาญารู้ความใช่ไหม รู้ความนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือจะช่วยหรือจะลาดหรืออะไร เฮ้ย รู้ความดีช็อตนี้อ่ะ <laughs> เฮ้ยเลยเลยเฮ้ย แล้ว เล่นต่อแม่งเลย มันโดน ต่อเลย เฮ้ย เหี้ยมันกระตุก ต้องไปวะ เฮ้ยทำไมไม่กลับอ่ะปิดได้ปะแคท พี่มาอยู่ เฮ้ยโดนติปะเนี่ยยังยังยังไม่ติดใช่ปะ พี่ไหวนะ เมียย่า ยังไม่กลับตายแค่นั้นแหละ อ้าว ไม่ไม่มันมีอติแล้วโอ้โห โจมตีเหรอ ยังไม่สี่เลย โอเค มามายังได้ดาครับผม ไม่ขึ้นกูไปแล้วนะ ขี้เกียจรอ อึ๊บ ลาได้ไหม มังกรไม่สตันพอดี ได้สองบัฟเลยเว้ยท่านผู้ชม ไม่ไหวอยู่นะ กดดันกดดันให้ได้เยอะจะได้ ไม่มีตัวมาแบก อย่างนี้สองหนึ่งได้เลยดิ อย่างนี้น่าจะชิวแล้วครับผม เล่นได้ปะเล่นได้ปะ เชิงนี้
アレス、
เฮ้ย
みんなやっちまえ。
เฮ้ยสวนดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีฟิกเหรอ โอ้โหเมื่อกี้แบบวัดเลยเนี่ยอาญารวมได้ไหมอ่ะอาญาขึ้นหัวผมผมจะพาเดินเกม
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กดดัน carry เหรอ เฮ้ยโดนไม่ได้ตรงกลาง อือหือแย่ดิ เฮ้ย คือปล่อยฟินิกซ์ไว้ตัวเดียวแล้วมาเล่นกับ ผมไม่ไหวนะ เนี่ยมันได้พิมพ์จริง เดี๋ยวพาเล่นเดี๋ยวพาเล่น ลองให้อาญาขึ้นผมนะผมจะพาเล่นแบบก๊อตเลยอ่ะ เฮ้ยได้ไหม จะดีเหรอติดเล่นไงคุณติดเล่นนะ คุณติดเล่นนะอาญาคุณติดเล่นนะ ได้ดิ
余裕だ。
ต่อแม่งดิป้อมแตกแล้วสโลว์แล้ว งัด เอ๊ะมันหลบซีซีได้ไง โดนย่ากระหม่อม นี่ไง โดดลาดด้วยไม่กลัวด้วย
俺の力にふさわしい。
เฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะนะ เรามากระตุกนั่นไงกว่าแล้ว <laughs> หวานเจี๊ยบดิ
力をコントロールするなんてそもそも無理だ。俺の力にふさわしい。
นี่นี่มุมนี้เลย แม่งบัฟเกิดพอดี ไม่มีใครมาเลยตรงนี้ ไปไหนกันหมดอ่ะ ไปฟาร์มดีกว่า โอ้โห เต็มเลยนะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。アレス、
อือหืออือหือ
みんなやっちまえ。
อือหืออะไรเนี่ย โอ้โห โดนอะไรอ่ะไม่ไหวว่ะตรงกลางน่าจะโดน เราต้องไปเล่นเลนข้างแล้วไล่ฟาร์มรัวๆนะฮะ ผมไล่ฟาร์มรัวๆเลยปล่อยอาญาไป ไม่หวังเพิ่งมาละ ปล่อยมันเล่นกับฟินิกซ์ไปฮะ ไม่เอากอนไม่เอากอนจะเอา dark เอา dark มันกรุ๊ปกันแล้วอ่ะ มันกรุ๊ปแล้วเรากรุ๊ปยัง
余裕だ。
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นสองมามานี่ เฮ้ยมันมันเอ้ยปิดดิปิดดิปิดดิ ได้ดากันเนี่ย ได้ดานะครับผม ระวังนะฟินิกซ์ไม่โดนหรอก
弱者が次元の力をコントロールする。俺の力にふさわしい。
ไปไหนหมดวะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。アレス、
อุ้ยไม่ตายเสียฟิกเสียฟิก
みんなやっちまえ。
ดิซี่เสียฟิกนะ โบเคนตอนนี้เราน่าจะ burst แรงแล้ว รอบหน้าชุดเดียวตายไปด้านบน เล่นเลยเล่นต่อเลยเฮ้ยเล่นเล่นเล่นดาที่ต่อดิ โอ้โหไม่ต้องถึงมือกูละ ได้ว่าสี่สี่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
次元の力をコントロールする
กูนอนจะให้ได้ฟื้น
そもそも無理
ไอ้คิกซี่ไม่มีฟิกน่าจะโดนมั้ง ตายเอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ชุดเดียวตายครับ ตาม damage ที่คาดไว้ แต่ตายไปสอง โอ้โหไม่ได้ด้วย
このエリアは俺が引き
โอเค ไปฟาเอาตังระดับแดงชุดเดียวน่าจะตายแพนด้ายังไม่เสียแข็งเลยนะ เก็บไว้ใช้เกมหน้า ตายแล้วเจ็ดตัวเก็บไว้ใช้เกมหน้า ฟินิกเอากอนเหรอ มาเบิร์ดได้เลย เบิร์ดดาร์ครับเบิร์ดดาร์ เวลาก็เล่นต่อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เข้าแม่งเลยมั่วเลย อ้าว หัวสั่น นี่ไง จบ โดนอีกครับ จบเกมครับผม ได้เรื่องได้ราวครับ
余裕だ。
จบเลยครับ มุดเลย <laughs> อ่าวนกลับมาสามสิบดาว กูวนไปวนมาอย่างเงี้ยหลายคลิปเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ผมวนไปวนมายี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ เออ โอเคนะฮะ ก็แต่แรงกันไปเรื่อยๆนะฮะ เราได้ดูการเดินทาง เอ้ย เหลือก่อเกิดอันเดียวคืออะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม มีคนเกียร์นะฮะ มีออกลองกินนุ้ยกับคีด้วย ไม่ออกก็เกิด <laughs> อะไรวะ